สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้พามาอัปเดตหน้างานนะครับผม นี่ครับหน้างานของเรา ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น บ่อใหญ่นะครับ เราได้ทำการ ไล่แต่งขอบให้เมื่อวานนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เจ้าของแกอยาก ให้มันดูโล่งๆนะครับผม เราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ ส่วนตรงนี้ดือน้ำของเรา นี่ครับ น้ำก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เรามาดูฝั่งนี้หน้างานของเราฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ลูกพี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่ได้ทำการขุด ร่องนะครับทำคันล้ม นี่นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าครับต้องลองติดตามชมนะครับผม ว่าจะเสร็จไหม ส่วนทางนี้นะครับเนี่ยครับน้ำ ออกเร็วมากเลยนะครับ น้ำใสด้วยนะครับผม นี่เราขุดอยู่ที่ประมาณ1 เมตรถึง1 เมตร 50นะครับ นี่ มาดูฝั่งนี้นะครับ น้ำใสมากเลยครับตรงนั้น ตรงที่น้ำออกนะครับ ส่วนนู้นน้องส้มนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการขุด ร่องเป็นร่องรอบนานะครับ โอเค ตอนนี้มาอยู่บนรถนะครับผม ให้ท่านผู้ชมดูน้ำนะครับ น้ำใสมาก นะครับ หลังจากที่ขุดเมื่อวานนะครับ น้ำใสมากเลยครับ เมื่อกี้ผมยืนอยู่แถบฝั่งนู้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมดู นี่นะครับ หัวหน้าไหนหัวหน้าไปไหนแล้วเนี่ย หัวหน้า หน้างานของเราก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ โอเคนะครับผมเดี๋ยว จะอัปเดตหน้างานให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขอทำงานก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานของเรานะหรือเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ